งานกระจกนิรภัยสำหรับคอนโดมิเนียมระดับ luxury ที่เสมือนดั่ง sculpture ของเมือง โครงการ Ashton Asoke Rama9 ที่สุดของคอนโดมิเนียมระดับ luxury ใจกลางกรุงเทพ อาคารแฝดสีดำสูงตระหง่าน โดดเด่น แตกต่าง ดึงดูดสายตา ที่ออกแบบให้ทุกห้องเป็นห้องมุม มีพื้นที่กระจกที่กว้าง สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติและเพิ่มการถ่ายเทของอากาศภายในห้อง ทางโครงการได้เลือกใช้กระจก lamiglas สีเทาจากแบรนด์ TYK ติดตั้งเปลือกอาคารภายนอก และงานกั้นห้องภายใน เป็นกระจกนิรภัยที่ให้ความปลอดภัยในการใช้งาน ลดเสียงจากภายนอก ช่วยกันความร้อนเข้ามาภายในห้องพักอาศัย นอกจากนี้ยังมีหลากหลายความหนา หลากสีให้เลือกเหมาะกับการใช้งาน และง่ายต่อการดูแลรักษาในระยะยาว ให้ความปลอดภัยแบบกระจกนิรภัยลามิเนต ลดรังสี ยู วี และเสียงรบกวน ตอบสนองสไตล์ชีวิตที่ทันสมัย ด้วยกระจกลามิเนตสีที่สวยงามอย่างแตกต่างและปลอดภัย อีกหนึ่งโครงการคอนโดมิเนียมระดับ luxury ที่เลือกใช้วัสดุได้อย่างลงตัวทั้งความสวยงามและการใช้งานครับ ท่านใดที่สนใจงานกระจกตกแต่งอื่นๆของ TYK สามารถเข้าไปเลือกดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัสดุ ดอท คอม ได้เลยนะครับ วันนี้วัสดุทีวีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ